สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพบกันในค่ำคืนของวันที่10นะครับผมเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับเป็นแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับแล้วก็หุ้นดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็ในช่วงหัวค่ำนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ๆวันนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับรวมไปถึงลาวสามัคคีด้วยนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆแนวทางหลุดนะครับเพราะว่าหวยลาวพัฒนาก็ออกตัวเดิมนะครับ ออกตัวเดิมเนาะนะครับ74งวดที่แล้ว4งวดที่แล้ว47นะครับงวดนี้ออก674นะครับ6 6 7 7 4เนาะนะครับ4ตัวนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแนวทางก็อย่างที่ว่านะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆส่วนแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับ เมื่อคืนนี้ของเรา มาในตัวเด่นตัวรูดมาในตัวรูดนะครับเนาะ ลาวกาชาดมาในตัวรูดนะครับเดี๋ยวนะหาปากกาก่อน ก็ขอบคุณท่านพี่นะครับที่ ยังติดตามนะครับยังติดตามแอดนะครับขอบคุณมากๆเลยจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เด้งขึ้นอยู่นะครับเนาะก็ผมตอบไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ของเรานะครับลาวกาชาดผมให้6กับ2ไปนะครับพี่ๆ6กับ2ผลที่ออก539กับ12นะครับใครวิ่งรูดที่2นะครับเข้าไปที่12นะครับผม หลัก2ผมให้23 27 29เนาะ ออก12นะครับ ดาวโจนส์นะครับ VIP ผมให้7กับ3นะครับผลที่ออก325กับ41นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับดาวโจนส์เนี่ยดาวโจนส์นี่หลุดนะ3มาอยู่ข้างหน้านะครับ นะครับผมอันนี้หลุดนะครับดาวโจนส์ ส่วนดาวโจนส์ปกติก็988กับ13นะครับ เน้นไปที่03เนาะออก13นะครับผมอันนี้ก็หลุดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้นะครับก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับไว้เช่นเคยนะครับ แนวทางนะครับตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม วันนี้นะครับหวยลาวกาชาดนะครับ ผมให้ไปที่เลข8แล้วก็4นะครับ รูดไปที่4นะครับผมค่ำคืนนี้ ประกบคู่81 82 83 41 42 49นะครับ3ตัวก็481 849 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 49 นะครับ 81 82 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ แล้วก็ 0 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 นะครับผม ประกบคู่นะครับ 42 45 40 01 02 05 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 042 นะครับ 405 นะครับผม นี่ดาวโจนส์ VIP นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้นะครับ 8 แล้วก็ 2 นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 2 20 23 27 82 87 89 นะครับ 3 ตัวก็ 287 820 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะก็อยากให้พี่ๆ FC มีโชคกันนะครับแนวทางไหนหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์รับตังค์กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ